ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับท่านที่เกิดในปีชวดจะเป็นอย่างไรคลิปนี้เรารู้กันแน่นอนทำนายดวงชะตาคนที่เกิดปีชวดทั้งปีเลยทีเดียวนะครับต้องบอกหลายท่านกังวลเรื่องปีชวดเป็นปีชงเอาละจะเป็นยังไงแต่ผมบอกเลยไม่ได้แย่ขนาดนั้นฟังให้จบคลิปกันละกันถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปลุยกันเลยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยผมฝากทุกท่านช่วยกดแชร์ครับฝากกดติดตามนะครับตรงนี้จะกราบขอบพระคุณมากเลยนะครับแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์รับดวงในปีใหม่มาเลยบอกว่าขอให้ปีใหม่เนี้ยเป็นปีที่ดีหรือพิมพ์อะไรก็ได้เกี่ยวกับปีใหม่นะครับตรงนี้อวยพรตัวเองนิดหนึ่งดวงชะตาท่านดีแน่นอนที่สำคัญเลยครับฝากอุดหนุนกำไล kritconfirm เป็นของขวัญให้แก่ตัวท่านในปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับกำไลออกแบบมาสวยงามมากเลยไม่ลอกไม่ดำที่สำคัญใส่ได้ทุกขนาดด้วยนะครับบรรจุสัญลักษณ์ สิบสอง ราศีครับเรียกได้ว่าหนุนดวงให้กับท่านเลยที่สำคัญนะครับมีอักขระเป็นหัวใจคาถา สิบเอ็ด บทสลักไว้ด้านในเสมือนท่านพกคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ติดตัวเลยตรงนี้นะครับท่านใดที่หาของมงคลให้แก่ตัวเองอยู่หรือว่าจะมอบให้ผู้อื่นเป็นของขวัญวันปีใหม่ตรงนี้ต้องไม่พลาดกำไล kritconfirm สิบสอง ราศีเลยนะครับสั่งซื้อทำยังไงอ่าพิมพ์คำว่าสนใจในคอมเมนต์ได้เลยนะครับถ้าง่ายกว่านั้นนะครับกดส่งข้อความเข้ามาหาผมได้เลยนะครับและทักเข้ามาเลยว่าต้องการบูชากำไลนะครับผมจะส่งรายละเอียดไปท่านอย่างแน่นอนครับหรือถ้าจะสนใจนะครับวิธีการสั่งซื้อง่ายๆเลยครับไปที่ showcase ด้านหน้านี้นะครับเนี่ยฮะ showcase ตรงนี้เลยนะครับเสร็จร้อยแล้วครับกดเข้าไปจะมีปุ่มว่าสั่งซื้อกดสั่งซื้อได้เลยส่งฟรีและราคาพิเศษอย่างแน่นอนครับสำหรับดวงชะตานะครับของท่านที่เกิดในปีชวดนะต้องบอกว่าปีชวดเนี่ยนะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หลังจากตรุษจีนเรียบร้อยเนี่ยนะเขาว่าเข้าเกณฑ์ปีชงคือชงยังไงเนี่ยเขาบอกปีนี้ชง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต้องบอกบางท่านก็รู้สึกอุ๊ยชง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่แม่ มันจะโชคร้ายหรือเปล่านะมันจะดวงไม่ดีหรือเปล่านะตรงนี้ท่านเองยังไม่ต้องไปคิดแต่ต้องบอกกันนะไอ้เรื่องการชงดีเนี่ยนะครับมันมีทั้งชงดีชงร้ายมีทั้งข่าวดีข่าวร้ายแต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับต้องเป็นสิ่งที่ให้ท่านสบายใจนิดหนึ่งท่านที่เกิดในปีชวดปีหกเก้าปีนี้ไม่ได้ชงอะไรรุนแรงมากนักนะครับเพราะนั้นเนี่ยต้องบอกคุณนิดหนึ่งแต่มันจะส่งผลครับทำให้จิตใจของคุณเนี่ยค่อนข้างจะคิดมากค่อนข้างจะร้อนรุ่มคือคนในปีชวดเนี่ยปีหกเก้าเนี่ยจะมีเรื่องอะไรก็ตามให้เราคิดมากนะครับแล้วก็รู้สึกว่าใจเราเนี่ยร้อนๆรุ่มๆนะคล้ายๆเหมือนบางทีเนี่ยเรื่องอาจจะไม่มีอะไรเรื่องอาจจะไม่ได้มี something อะไรเลยแต่คุณเนี่ยคิดมากวิตกกังวลจากแกนจิตของเราร้อนรุ่มนะครับวิตกกังวลในเรื่องที่มันยังไม่เกิดขึ้นแล้วมันก็ไม่มีทางจะเกิดด้วยแต่ก็คิดโน่นคิดนี่คิดไปคิดมาทั้งๆที่มันอาจจะไม่ได้มีแก่นสารสาระอะไรเลยนะคล้ายๆเหมือนเป็นกระต่ายตื่นตูมไปนะครับต้องบอกว่าในปีหกเก้าคนที่เกิดปีชวดคุณจะได้รับทั้งเรื่องที่ดี และก็เรื่องที่ร้ายเข้ามาเพราะว่าเป็นปีชงนะแต่ต้องบอกถ้าดีดีสุดนะแต่ถ้าไม่ดีมันก็จะมีเข้ามาเหมือนกันเพราะงั้นท่านต้องทำใจให้เข้มแข็งแล้วก็คิดในด้านที่ดีคิดบวกไว้ก่อนครับคิดบวกสวยขึ้นคิดบวกรวยขึ้นนะครับคิดแต่สิ่งดีๆสิ่งต่างๆก็จะเรียกได้ว่าเจริญก้าวหน้าอย่างแน่นอนเลยนะครับแต่ต้องบอกครับคนที่เกิดในปีชวดเป็นปีชงเขาบอกว่าจะต้องเป็นปีที่คุณเนี่ยอาจจะเจอเรื่องที่ตะขุกตะขักนะเล็กๆน้อยๆก่อนและภายหลังเนี่ยจะดีเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าโชคร้ายก่อนและดีในภายหลังแต่ต้องบอกนะครับสิ่งสำคัญของคนที่เกิดปีชงเนี่ยเป็นไปได้บริจาคโลหิตอันนี้สำหรับการแก้เคสแก้ไขในดวงชะตาในส่วนตัวที่เกี่ยวกับอุบัติเหตุอีกอันนึงนะครับในคนจีนเขาบอกว่าให้ไปไหว้เทพเจ้าไทสุเอียะจะช่วยได้แต่ถ้าไม่ได้ทำอะไรหมอกฤษไม่ถนัดเลยที่จีนเหล่านี้แนะนำนะครับให้สวดคาถาชินบัญชรก็ได้คาถายันทุนก็ได้หรือชินบัญชรก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะในหนึ่งปีถ้าเป็นไปได้ตั้งแต่บัดนี้เลยก่อนจะถึงตรุษจีนสวดอย่างน้อยเก้าสิบเก้าจบหรือหนึ่งร้อยแปดจบนะครับเป็นการเจริญภาวนาสะสมบุญบารมีนะครับเมื่อสวดครบแล้วเก้าสิบเก้าจบหนึ่งร้อยแปดจบอย่างใดหนึ่งก็ได้นะให้คุณกรวดน้ำนะครับหรือน้อมลึกถึงเจ้ากรรมนายเวรช่วยแก้เคล็ดแก้ไขดวงชะตาของคุณได้ดีรวมถึงท่านใดที่ต้องการหาวัตถุมงคลติดตัวแนะนำกำไลกฤษคอนเฟิร์มของผมเลยเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งกำไลกฤษคอนเฟิร์มผมท่านสามารถสั่งซื้อได้เลยเพียงพิมพ์คำว่าสนใจนะครับหรือทักเข้ามานะครับในข้อความได้เลยนะครับพิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาได้เลยนะครับตรงนี้นะฮะมีราคาพิเศษให้แน่นอนนะครับหรือที่สำคัญนะครับ ท่านคลิกเข้าไปที่นะครับ showcase เลยนะครับเนี่ยนะฮะเนี่ยฮะ showcase ที่หน้าโปรไฟล์นะฮะ กดเข้าไปปั๊บนะฮะจะมีปุ่มคำว่าสั่งซื้อบูชาได้เลยเช่นเดียวกันนะครับต้องบอกนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยในการแก้เคล็ดสำหรับปีชงเนี่ยแนะนำว่าบริจาคโลหิตครับหรือว่าปล่อยปลาหน้าเขียงตรงเนี้ยจะดีมากเลยนะครับแต่สิ่งที่คุณต้องระมัดระวังเลยนะอาจจะรับข่าวร้ายจากผู้ใหญ่หรือว่าญาติผู้ใหญ่นะครับหรือคนในครอบครัวและสิ่งหนึ่งที่ดวงตาของคุณเนี่ยจะถูกก็คือการใส่ร้ายป้ายสีการถูกกล่าวร้ายจากคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวเพื่อนที่เคยสนิทกันมาก่อนนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับไม่ว่าจะมีการถูกใส่ร้ายป้ายสีหรือว่าอาจจะถึงขั้นแบบขึ้นลงขึ้นศาลเลยแล้วเป็นคดีความอะไรเงี้ยต้องบอกเลยนะครับปัญหาเหล่านี้มันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแรกๆดูเหมือนจะหนักแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้นะต้องบอกนะครับคุณเองต้องรอบคอบอย่าให้ใครหยิบยืมเงินแล้วก็อย่าให้ใครมาชักชวนคุณเอาเงินไปลงทุนคุณจะแพ้ภัยด้วยความโลภตัวคุณเองตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับในด้านดีของคนที่เกิดในปีชวดปีนี้นะคุณมีโอกาสที่รับข่าวที่ดีจะรับสิ่งใหม่ๆมีโอกาสจะได้เช่นบ้านใหม่รถใหม่ที่ดินอสังหามีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะครับจังหวะที่รวย คนปีชวดในปีหกเก้ารวยทันตาเหมือนกันขออย่าได้ประมาทอย่าได้โลภอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับสำหรับท่านที่เกิดในปีชวดเรื่องของการงานปีนี้เนี่ยต้องบอกว่า การงานเนี่ยมันอาจจะเกิดปัญหาซ้ำๆซากๆเกี่ยวกับงานทั้งงานเก่าและงานใหม่ให้คอยไล่แก้ปัญหานะครับแม้แต่งานคนอื่นเนี่ยเราก็ต้องคอยไล่แก้ปัญหาให้เขาในทั้งทั้งที่เราไม่ได้ก่อนะส่วนท่านใดที่มองหางานอยู่นะครับหรือไปสมัครงานก็จะผลตอบรับเป็นอย่างดีเลยนะครับเป็นช่วงเวลาที่คุณควรที่จะต้องรีบทำเลยเพราะว่าจังหวะและโอกาสเนี่ยมันมาถึงแล้วนะครับท่านใดก็ตามที่อยากจะขยับขยายในการจะทำธุรกิจหรือตั้งบริษัทก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในด้านที่ดีนะครับหรือคุณจะทำกิจการเล็กๆแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับตรงนี้จะดียิ่งกว่าการโหมทำแบบน้ำซึมบ่อทรายค่อยขับขยายไปทีเล็กทีน้อยเนี่ยจะเจริญก้าวหน้าไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนเลยนะครับในเรื่องของความรักนะครับสำหรับท่านที่เกิดในปีชวดเนี่ยในช่วงนี้ต้องบอกว่าความรักคุณเนี่ยอาจจะต้องวุ่นวายในเรื่องของความน่าอกน้อยใจนิดนึงหรือว่ามีเรื่องรักสามเศร้าหรืออาจจะมีเรื่องตื่นเต้นให้ท่านได้ประสบพบเจอในปีหกเก้านะครับบางครั้งเนี่ยอาจจะได้พบรักแล้วก็จะเป็นรักแท้รักแรกพบแล้วก็ที่สำคัญปีนี้ครับมีโอกาสที่จะได้แต่งงานด้วยนะครับถึงแม้บางคนบอกหุ้ยปีชงก็แต่งได้ไงหมอกฤษณ์แต่ท่านอยากแต่งจริงๆครับโอกาสมาแล้วช่วงนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จเลยทีเดียวนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่สำหรับท่านที่โสดอยู่ในขณะนี้จะมีคนเข้ามาในชีวิตท่านนะฮะอาจจะได้รักกันอย่างรวดเร็วมากนะครับแต่ความรักนั้นอาจจะกลายเป็นรักแท้ในคืนหลอกลวงนะครับเพราะนั้นผมแนะนำนิดหนึ่งนะครับไอ้เรื่องของความรักอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ดวงชะตาของคุณเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าดูใจกันให้ดีๆแล้วก็พูดคุยกันให้ชัดเจนก่อนนะครับอย่าประเภทแบบรักเร็วเดี๋ยวมันจะเลิกเร็วตรงนี้ต้องระวังนะครับสำหรับคนที่คนรักเก่าห่างเหินไปแล้วต้องบอกเลยนะครับมีโอกาสที่จะ return ในช่วงนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับในเรื่องของการเงินนะครับแล้วก็โชคลาภต้องบอกว่าตรงจุดนี้เนี่ยถือว่าคุณเองก็มีโอกาสในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะดีมากในช่วงนี้เลยนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ในสำหรับเรื่องโชคลาภนั้นกำไลkritconfirmของผมนี่ก็ยังเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดของท่านท่านใดสนใจพิมพ์ว่าสนใจในคอมเมนต์เข้ามาเลยนะฮะพิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาได้เลยหรือทักข้อความมาได้เลยนะครับอีกช่องทางหนึ่งสำหรับทาง TikTok นะครับท่านมาที่ showcase เลยจุดนี้นะครับเข้าไปที่ showcase นะนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วตรงนี้จะมีปุ่มกดซื้อขึ้นมานะครับท่านกดซื้อได้เลยนะครับเอาล่ะต่อมาเลยสำหรับโชคลาภของท่านที่เกิดในปีชวดนะครับต้องบอกว่าเกณฑ์สนามคุณในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินและก็โชคลาภนะครับคุณจะมีโอกาสที่จะได้โชคลาภมากยิ่งขึ้นจากช่วงที่ผ่านมานี่แม่โชคลาภมันไม่ค่อยเข้าเกณฑ์ช่วงนี้ความรักแล้วก็โชคลาภนี่มาเด่นเลยจะสว่างไสวเพิ่มขึ้นนะครับทำให้ดวงชะตาการเงินคุณนั้นเข้มแข็งครับแล้วก็การติดต่อเรื่องการเงินการทองหรือสถาบันการเงินคุณจะได้รับข่าวดีและคำตอบที่ดีนะครับแม้แต่การเป็นของความช่วยเหลือจากเพื่อนจากฝูงญาติผู้ใหญ่ก็จะรับความช่วยเหลือด้วยเช่นกันนะครับถามถึงเรื่องของการเสี่ยงโชคการพนันขันต่อหรือการเสี่ยงโชคลาภมีโอกาสที่จะได้มีโอกาสที่จะมีโชคแต่ก็หอมปากหอมคอเนี่ยเป็นช่วงที่ดวงชะตาเรื่องการเสี่ยงเนี่ยพอได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นครับอย่างไรก็แล้วแต่เลขที่บ้านเลขที่รถของตัวคุณแม้แต่อายุคุณเหล่านี้ก็มีเกณฑ์ที่จะนำโชคให้กับท่านครับ